ถ้าเกี่ยวข้องกับอริยสัจสี่เนี่ยนะ ก็มีอยู่ข้อที่ซึ่งว่าเป็นเรื่องจิตนะจิตของอริยสัจสี่เนี่ยนะ ทุกข์คือทำจิตกำหนดรู้เนี่ยทุกข์ก็สมุทัยก็ทำจิตละแล้วก็ นิโรธก็ทำจิตในทำให้แจ้ง แล้วก็มรรคก็ทำจิตในการ เจริญเนี่ยแล้วนี่มันมีปัญหาว่าในพระฟังเนี่ยนะ มันบอกว่า สองสัจจะแรกเนี่ยนะ หมายความว่าแค่ว่าให้เราเนี่ยสนใจสองสัจจะแรกเนี่ยนะในเรื่องจิตสองจิตเนี่ยสำคัญนะ
เป็นพร
แต่จิตนั้นเนี่ยนะ อีกสองจิตเนี่ยผมยังสงสัยว่าสี่จิตเนี่ยพระพุทธภาคทรงแสดง ผมเข้าใจว่าคงจะแสดงจิตใดเฉพาะคนจิตเฉพาะคนนั้นคนนั้น ที่สงสัยว่าแสดงสัจฉิกิริยาจิตหรือเปล่า มีไหมครับ
ก็ต้องแสดงทั้งหมดสิ
ก็หมายความว่าถ้าแสดง ปริญญาจิตแล้วเนี่ยก็หมายความว่าก็เท่ากับว่า ผู้นั้นก็ได้ โดยปริยายที่ทำจิตที่สาม
คือมันก็ทำกิจเนื่องกันนั่นแหละ แต่ว่าท่านแสดงว่าสองกิจแรกเนี่ยมันมีอยู่ มันเป็นโลกียะไง
ง่าย
มันเป็นโลกียะก็คือจะต้องเข้าไปกำหนดรู้จะต้องเข้าไปละเนี่ยแต่ว่าเริ่มต้น ไอ้กิจเนี่ย โดยการ เริ่มต้นเขาจะมีกิจโดยการ โดยปัญญานะโดยปัญญาเนี่ย เขาจะมีอนุโพธญาณกับปฏิเวทญาณ อนุโพธญาณเนี่ย โดย ทุกขสัจกับสมุทัยเนี่ย ก็คือต้องมีการฟัง ต้องมีการเข้าไปไตร่ตรองเข้าไปไข้ครวญ เข้าไปพิจารณา เพราะฉะนั้นการไตร่ตรองไข้ครวญพิจารณาก็คือการทำปริญญานั่นเอง เป็นการเข้าไปกำหนดรู้ เป็นการเข้าไปเจริญวิปัสสนา ฉะนั้นสองอย่างเนี่ยทุกข์กับสมุทัยเนี่ยต้องมีการฟังด้วยก็ไปไข้ครวญพิจารณาด้วย นี่เป็นอนุโพธญาณ ส่วนปฏิเวทญาณนั้นเป็นโลกุตระเป็นการตรัสรู้ แต่ถ้าเป็นนิพพานกับมรรคเนี่ย นิพพานกับมรรคฟังอย่างเดียว เพราะว่ามันไม่มีจิตในการที่จะต้องไปกำหนดรู้ด้วยปริญญาเนี่ย
แต่ก็แสดงไว้ว่ามันเป็นจิตอย่างหนึ่ง
เป็นจิตในการที่จะทำให้แจ้งก็คือตอนที่เป็นปฏิเวทญาณไง ตอนอนุโพธญาณน่ะ เป็นการฟังอย่างเดียว คือฟังเข้าใจแล้วว่าอะไรคืออะไรนี่คือเป้าหมายพระนิพพานคือเป้าหมาย มรรคก็คือเป็นผลของการปฏิบัติ แต่ตัวปฏิบัติก็คือตัวโลกียมรรคซึ่งยังเป็นทุกข์อยู่นะ ตัวโลกียมรรคคือปัญญาไง ฟังเรื่องของทุกข์แล้วฟังเรื่องสมุทัยแล้วรู้ว่าทุกข์เนี่ยต้องเข้าไปกำหนดรู้ด้วยปริญญาสามนะ สมุทัยเนี่ยเมื่อกำหนดรู้ทุกข์แล้ว ตัวปริญญามันเข้าไปละสมุทัย เพราะฉะนั้นก็ทำสองกิจนี้ ทุกข์สมุทัยเนี่ย แต่มรรคกับนิโรธยังทำอะไรไม่ได้ แค่ฟังเอาไว้เพราะว่ามันเป็นเป้าหมายเป็นผลไง
แสดงว่ากิจนี้พระองค์จะไม่แสดง
แสดงสิแต่ว่ามันเป็นกิจที่
มันกิจที่ไม่ต้องทำให้
เบื้องต้นยังไม่ได้ทำแต่ทำตอนบรรลุมรรค
เอาเหรอตอนนั้นเหรอ
ใช่เพราะมีปฏิเวทญาณน่ะมันมีทั้งสี่เลยไง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมีปฏิเวทญาณสี่นะ แต่อนุโพธญาณน่ะ อนุโพธญาณสำหรับทุกข์สมุทัยมีทั้งฟังมีการเข้าไปใกล้ควรพิจารณา ทำปริญญา แต่ถ้านิโรธกับมรรคฟังอย่างเดียวเรียนปริยัติสุตตมยญาณ เป็นอภิญญยธรรม แต่ไม่ต้องเข้าไปทำปริญญา
แต่ภาวนาดูถ้าเป็นภาวนาเนี่ยนะ เจริญเนี่ยหมายความว่า ก็เจริญอริยมรรคมีองค์แปดที่เป็นขั้นโลกีนะ
เป็นโลกียมรรค ไม่ใช่เป็นมรรคมีองค์แปดหรอกมรรคมีองค์แปดเป็นโลกุตระ
อ้าวงั้นเหรอ
ใช่
ก็อ๋อหมายความมรรคมีองค์ห้ามาแล้วนะ
คือจะเรียกว่ามรรคมีองค์ห้าก็ได้แต่ว่าความจริงก็คือ เราเจริญโลกียมรรคนั่นแหละ เป็นการอบรมคุณธรรม เป็นการอบรมอินทรีย์ห้าพละห้าเพื่อจะให้มันบริบูรณ์เป็นมรรคมีองค์แปด แต่เจริญทีแรกๆไม่เป็นมรรคมีองค์แปดหรอก เพราะมันเป็นโลกียะไง
ก็สามกิจนี่นะพอเข้าใจนะ พอสัจจิกิริยากิจนี่ มีด้วยถ้ากิจนี้
ตอนบรรลุเท่านั้น
ถ้ามีกิจจะทำก็บรรลุ
ตอนบรรลุเท่านั้น
ถ้าบรรลุก็ถือว่าทำ
มรรคก็เหมือนกัน มรรคกับนิพพานน่ะจะเป็นการทำกิจจริงๆต่อเมื่อบรรลุ
เพราะ
แต่ว่าถ้าเป็นโลกิยะเนี่ยถ้าเป็นทุกข์กับสมุทัยเนี่ย เข้าไปทำกิจตอนที่เป็นโลกิยะด้วยแล้วก็โลกุตระด้วย
คือสุราริสัจสี่นี่นะทุกขสัจนี่นะ องค์ธรรมเขาเนี่ยคืออุปทานขันธ์ห้าถูกไหมครับ
ฉันว่า
อันนี้ชัดเจนนะ เพราะสมุทัยเนี่ยองค์ธรรมเขาคือโลกี
ตัณหาอย่างเดียว
ตัณหา หรือว่าโลภะมูลจิตแปด
ตัณหาคือถ้าเอาแบบโดยพระสูตรเนี่ยนะโยมมันจะมีสมุทัยอริยสัจ กับสมุทัยสัจนะโยม ถ้าสมุทัยอริยสัจนะเอาโลภะตัวเดียว โลภะเจตสิกนะ
ก็
แต่ถ้าเป็นสมุทัยสัจ
ปัจจัย
เอาอกุศลธรรม อกุศลมูล กุศลมูลและกุศลธรรมด้วย เพราะว่ามันเป็นปัจจัยไง มันเป็นเหตุด้วยไง เราทำบุญทำบาปเนี่ยนะมันเป็นเหตุทำให้เกิดผลทั้งนั้นเลยนะ
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นสมุทัยหมด
อืม
แต่เป็นสมุทัยสัจ
อืม
ถ้าสมุทัยอริยสัจต้องหมายถึงตัวโลภะตัวเดียว
ไม่ใช่
โลภะเจตสิกตัวเดียว นี่มันต้องแสดงในวิภังค์มาก่อนนะ
อ่า
สัจจวิภังค์
แม้แต่สัจจะหรือว่าลักษณะนี้
สัจจะอื่นนี่ตายตัว
เป็นทุกข์
ก็คือมรรคมีองค์แปดนี่จะเป็นสมุทัยอริยสัจหรือสมุทัยสัจก็มรรคมีองค์แปดอย่างเดียว แล้วก็ นิโรธสัจจิกิริยาก็เป็นพระนิพพานอย่างนี้นิโรธสัจ นิโรธอริยสัจอะไรพวกนี้นะ
ทุกข์
ก็จะมีทุกข์กับสมุทัยที่มันจะผันกัน ก็คือว่า ถ้าเอาอุปาทานขันธ์ห้าเว้นโลภะ สมุทัยสัจก็คือตัณหาตัวเดียว แต่ว่าถ้าเกิดเอาสมุทัยก็คือตัณหาด้วยอกุศลมูลด้วย ทุกขสัจก็ต้องลดอกุศลมูลไป ถ้าสมุทัยสัจมันจะมีห้าช็อตนะโยม ก็คือตัณหาตัวหนึ่งที่เหลือเป็นทุกขสัจโลกียธรรมทั้งหมดนะ แล้วก็ตัณหา อกุศลมูล แล้วก็ทุกขสัจก็ต้องลด อกุศลมูลไป แล้วก็จะมี กุศลมูลอีก กุศลมูลและกุศลธรรม แต่สรุปแล้วก็คือว่าทั้งกุศลและอกุศลน่ะ เป็นสมุทัยสัจหมด กุศลธรรมและอกุศลธรรม
และเป็นทุกขสัจด้วย
คือเอาตอนสุดท้ายเลยเขาจะมีห้าตอนไง ห้าตอนก็จะพูดทีละช็อต ก็คือตัณหาเป็นสมุทัยโลกียธรรมที่เหลือเป็นทุกขสัจ แต่ถ้าตัณหาและอกุศลมูลเป็นสมุทัยอันที่สองนะ
ทุกขสัจก็เหลือแต่
ไอ้ ก็เหลือก็ยกเว้นตัณหากับอกุศลมูลไป
ก็เหลือทุกขสัจ
แล้วก็อกุศลมูลถ้ามีกุศลมูลอีกก็ลดลงมาอีกทุกขสัจก็ต้องลด ถ้ามีกุศลธรรมอีกก็ต้องลดไปอีก แต่สรุปแล้วก็คือว่า กุศลธรรมและอกุศลธรรมทั้งหมด เป็นเหตุให้เกิดขันธ์ห้า เป็นสมุทัยสัจ ส่วนขันธ์ห้าก็คือวิบากกรรมชรูป วิบากกรรมชรูปนะ
อะไรนะ
วิบากกรรมชรูปนั่นคือ อุปาทานขันธ์ห้า โดยเป็นทุกขสัจ อันนี้คือในสัจจวิภังค์แต่ถ้าเป็นในยสูตร อุปาทานขันธ์ห้า ก็คือ โลภยจิต81เจตสิก51ยกเว้นโลภะเจตสิก
แต่ก็พูดรวมๆไปแล้วว่ามันก็เจตสิกก็
แล้วก็รูป28
ไม่ต้องเว้นโลภะก็ได้เพราะว่ามันต้องมาทำปริญญากันโลภะ
คือท่านให้ความสำคัญอะเวลาที่เราทำปริญญาอย่างหนึ่งคืออันนี้เป็นการแสดงนะ เนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นว่าอริยสัจเนี่ยมันสี่คือต้นเหตุจริงๆคือตัณหา แต่เวลาที่เราทำปริญญาเนี่ยตัณหาเราก็ต้องมาทำปริญญาด้วย ถ้าอดีตอนาคตปัจจุบันเลย
ครับ
นี่คือการปฏิบัติแต่ว่าถ้าโดยหลักการก็คืออะไรเป็นต้นเหตุ
แท้
ตัณหาตัณหาเป็นต้นเหตุ ถ้าไม่มีตัณหาอย่างเดียวนี่ไม่มีการเกิด นั้นให้ตัวตัณหาเป็นต้นเหตุเป็นสมุทัยอริยสัจ ส่วนวิบากกรรมชั่วทั้งหมด เมื่อจะเป็นกุศลอกุศลก็ได้ลมหายใจเรานี่นะ ลมหายใจก็ยังเป็นทุกขสัจเลยนะ
ครับ
เพราะว่ามันเกิดมาจากการที่มีตัณหาแม้กระทั่งสติอะ สติที่กำหนดรู้ลมหายใจก็เป็นทุกขสัจ เพราะว่ามันมาจากตัณหา
ก็เป็นเรื่องว่าทางตรงทางอ้อมเหมือนกันเถอะ
ใช่
นะ
มันมีแสดงไหนในไง
เพราะฉะนั้นเราจะแสดงถ้าคนทั่วไปเราไม่คงจะลงไปลึกขนาดนั้น
ก็เอาในยพระสูตร เอาในยพระสูตร จะได้ไม่สับสนไง
คือในพระสูตรก็มันก็ว่าเพื่อที่จะไม่ให้ลึกลงไปนี่นะ องค์ธรรมของทุกขสัจก็คือ อุปาทานขันธ์ห้าหรือจิตแปดโลกียจิต81 70 52ว่าไปเลยหรือจะ51ก็พอ
51 51ก็เอาไว้เป็นตัวตัณหาตัวหนึ่งไง
รูป28ก็ว่าไปนะเพราะสมุทัยก็คือตัวเนี่ยโลภะมีจิต8
ใช่ ใช่
หรือว่าตัณหาสามก็บอกเลยตัณหาสาม
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าคนจะมาทำปริญญาหรือมาเจริญเนี่ยยังไงมันก็ต้องรู้อะถ้าไม่รู้มันก็ไม่ละเอียดพอในการที่จะละโมหะได้หมด เพราะว่าในพระสูตรเองท่านก็บอกอยู่แล้วว่า ตัวสมุทัยอะ ตัวสมุทัยก็คือตัวที่เข้าไปยินดีในปิยรูปสาตรูป
ใช่
แล้วปิยรูปสาตรูปนะมันมีตัณหาด้วยนะโยม
ทีนี้รูปสามรูปมันก็เป็นรูปจะเป็นตัณหาได้ไงครับ
ใช่ไหม ปิยรูปสาตรูปไอ้รูปตรงเนี้ยไม่ได้หมายถึงรูปธรรมรูปขันธ์
เข้าใจครับ
หมายถึงสภาวะธรรม รูปตรงเนี้ยหมายถึงสภาวะธรรมนะ ปิยรูปสาตรูป60 ก็คือหมวด60หมวด
เข้าใจ อารมณ์หก
อารมณ์ 6ทวาร
วัตถุ วันหก
6 วิญญาณ
วิญญาณหก
6ผัสสะ
ผัสสะหก
6 เวทนา6สัญญา6
เวทนา เอาแค่30ก่อนแล้วกันนะ
แล้วก็
เวทนา
เจตนา6วิตก6วิจาร6ตัณหา6เห็นไหมตัณหาก็ยังเป็น ที่รักที่ยินดีในโลกของตัณหา ตัณหาก็เอาตัณหา6เนี่ยมาเป็นอารมณ์ที่ยึดถือเห็นไหม ไอ้ตัณหา6ตรงนั้นเป็นทุกขสัจ
ใช่
แต่ตัวตัณหามันก็เป็นทุกข์ด้วยเป็นสมุทัยด้วยแหละ
มันจะตั้งชื่อก็ มันก็ตั้งชื่อผมตั้งชื่อนะ เป็นปิยะรูปสาตรูปแต่ก็กลายเป็นสภาวะมันไม่ใช่รูปไม่ใช่รูปไม่ใช่นาม
มันเป็นคำที่เขาใช้กันน่ะ
ปิยะรูปสาตรูปเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นรูปอย่างเราอ่ะ
คือมันเป็นคำที่เขาใช้กันแล้วเข้าใจในสมัยก่อนนะ แต่มาถึงสมัยเรานะเราต้องอธิบาย รูปมันมีหลายความหมายไม่ได้หมายถึงรูปคำรูปขันธ์นั้น
ทีนี้ในองค์ธรรมของทุกขสัจที่เข้าใจอย่างนี้แล้วนะ ตอนพอที่สมุทัยเนี่ยนะ สมุทัยเนี่ยเราระบุไปเลยว่าโลภะโมหจิตแปดได้หรือได้ไหมครับ หรือว่า
โลภะมูลจิต 8 ไม่ได้
ถ้าจะบอกง่ายๆนะตัณหาสามจบ
ตัณหา3ได้แต่ว่าโลภะ8มันเป็นทุกขสัจ โลภะมูลจิต8เป็นวิญญาณขันธ์
ใช่
แต่ว่าไอ้ตัวตัณหาเป็นสังขารขันธ์
ก็เป็นเจตสิก
เป็นเจตสิกโลภะเจตสิก
เพราะฉะนั้นก็เราบอกตัณหาคือฉันทราคะในสมมติว่า กามตัณหาเนี่ยนะก็ฉันทราคะ ในกามทั้งหลาย แล้วก็ฉันทราคะในภพทั้งหลาย แล้วก็ฉันทราคะใน
วิภพ
วิภพ ก็คนทั่วไปถ้าอ่านนี้ก็อยากที่จะเข้าใจนะผมว่านะผมจะเขียนให้คนอื่นเข้าใจผมไม่อยากจะเขียนให้คนอื่นแล้วเขาอ่านแล้วเขาพอเข้าใจนะผมไม่ใจนะมันยากเกินไป มันยากเกินไปคนเขียนเข้าใจแต่ว่าคนอ่านไม่เข้าใจ
คือคนที่จะมาอ่านเนี่ยมันต้องมีภูมิความรู้ระดับหนึ่ง
ใช่
ถ้าเขาไม่มีภูมิความรู้ไม่เรียนอภิธรรมมาเนี่ยนะเขาหยิบมาอ่านเดี๋ยวเขาก็ต้องวางแล้ว เพราะไม่ใช่ภาษาชาวบ้านอ่ะ เหมือนการที่จะมาเผยแพร่ธรรมะเรื่องระดับวิปัสสนาให้คนเข้าใจจริงๆเนี่ยนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกนะแล้วเราก็ไม่ได้หวังคนมากด้วย
ครับ
เพราะว่าไม่มีคนมากหรอกถ้าหวังคนมากเราก็ต้องแบบเอาตาม ครูบาอาจารย์ คือไม่ต้องใช้ศัพท์แสงธรรมะ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ชอบศัพท์แสงธรรมะอยู่แล้ว
อธิบายไม่ได้หรอกครับถ้าไม่มีการทำมาเนี่ยไปไม่ได้
เขาก็ไปเขาได้อะแต่ว่าเป็นตามนั่นแหละไปถามอะไรก็ไม่ต้องถามก็แล้วกันเพราะว่าเขาไม่ตอบหรอก
ต่อไปนี้ครับคือว่านั่นองค์ธรรม ทุกขสัจสมุทัยสัจที่เราเข้าใจนะตอนนี้องค์ธรรมของ นิโรธสัจเนี่ยคือนิพพานเลย
ใช่
พอพูดนิพพานตอนนี้ผมไม่อยากเขียนไปกันเนี่ย ผมอยากจะพูดให้อ้อมหน่อยนะคือ การหมด สิ้นฉันทราคะใน นี่นะ
ก็มีคำไวยพจน์ของนิพพานเยอะแยะโยม
หรือว่าการสิ้นราคะโทสะโมหะบอกคือสภาพนั้นเลยดีกว่านะไม่บอกนิพพานในคนก็หรือไม่บอกไม่เกิดที่ไปกันใหญ่นะ คนจะละไม่ได้นะครับอาจารย์
แล้วจะมาเจริญมาประดับอริยสัจสี่เพื่ออะไร จะเกิดว่ายังอยากเกิดอยู่
เอาแค่เข้าใจว่า เนี่ยนะของมีเรามีอยู่นะอริยสัจสี่เนี่ยใครไม่รู้เป็นชาวพุทธทั้งทีเนี่ยไม่รู้อริยสัจสี่รู้แค่ชื่อ
คือเป้าหมายในพุทธศาสนาการเจริญศาสนาจริงๆเนี่ยก็คือเพื่อที่จะไม่เกิด
ใช่แต่พูดตรง
คือถ้าคนไม่มีปัญญาในการที่จะรู้ว่าการเกิดนั่นแหละเป็นตัวทุกข์ การไม่เกิดนั่นแหละเป็นสุขที่สุด
ครับ
แต่การที่จะไม่เกิดในพุทธศาสนามันจะไม่ใช่เป็นการไม่เกิดด้วยความยึดมั่นถือมั่นว่ามีเราที่ไม่เกิด เพราะฉะนั้นคนทั่วๆไปเนี่ยเมื่อได้ยินคำว่าไม่เกิดเนี่ยไอ้ความมีอัตตาตัวตนเนี่ย มันไม่เอาไม่อยากฉันอยากจะเกิดที่ดีๆ พวกนี้เข้าไม่ถึงอริยสัจ
ขอโทษนะครับแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยนะเผลอๆไปเนี่ยเรายังไม่เคยชอบเลยนะดูดีมันไม่เคย อุเฉททิฏฐิหรือเปล่าเนี่ย
สัสสตทิฏฐิอะไรมันไม่ยอม สัสสตทิฏฐิมันยังอยากเกิดอยู่ไง อยากเกิดในที่ดีๆเพราะฉะนั้นพวกที่เป็นสัสสตทิฏฐิเนี่ย ถ้ามาเกิดในพุทธศาสนา เขาจะชอบทำบุญ ชอบทำบุญนะ
ใช่ใช่ใช่สร้างนู่นสร้างนี่ชอบมากเลย
พวกอุเฉททิฏฐิเนี่ยก็ไม่ชอบทำบุญเฮ้ยตายแล้วก็ศูนย์ ทำบุญทำไมใช่ไหม
แบบนี้ก็นี่นะพระอาจารย์ ลายของอาจารย์ โอ้ทำบุญกันสนุกสนานเลยนะคนดีอะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฮะแต่คนชอบมากเลยนะ บริจาคนั่น100สร้างบัวนี่นั่นนั่นน้ำไฟนี่เสียอะไรนี่นะ ก็ไปก็คนนิยมมากเลยนะครับ
คือเนี่ยถ้าไม่มีการทำปริญญาไม่มีการพูดปรารภเรื่อยๆนะ ก็เป็นความยินดีเข้าเจือตลอดด้วยสัจตทิฏฐิ ก็คือจะมีปัญหามานะทิฏฐิที่เข้าไปยินดีกับการทำบุญ
รู้สึกว่า ทำแล้วก็จริงๆมันก็สบายใจ สบายใจ
คือการทำบุญเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าเราไม่ควรจะเข้าใจผิดเพราะว่าถ้าเรายกย่องนะว่าบุญเนี่ยโลกิยบุญเนี่ยมันดีเราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปเรื่อยๆนะ
ครับใช่
แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าโลกิยบุญน่ะมันเพื่อขัดเกลากิเลส แล้วเราจะต้องรู้ด้วยว่าไอ้ตัวบุญเนี่ยมันเป็นสังขารธรรมมันมีปัจจัยปรุงแต่ง มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วตาแล้วก็สำคัญก็คือว่า มันเป็นมารด้วยนะโยม โยมไปทำบุญนี่นะ โยมไปสนับสนุนมารด้วยว่ะเนี่ย
ให้มันเกิดอีกให้ขันธ์ห้าเกิดอีก
เป็นอภิสังขารมารน่ะ โลกิยะกรรมทั้งหมดเลยโลกิยะกุศลกรรมอ่ะเป็น อภิสังขารมาร ขันธ์ห้าเป็นขันธมาร กิเลสก็เป็นกิเลสมาร นั้นก็ต้องเข้าไปกำหนดรู้บุญด้วยว่าบุญเนี่ยโดยแท้ที่จริงแล้วมันไม่เที่ยง คือถ้าคนที่หวังที่จะบรรลุอ่ะเขาก็ต้องพิจารณาหมดอ่ะทั้งบาปทั้งบุญทั้งรูปขันธ์ ทั้งเวทนาขันธ์ทั้งขันธ์ห้านั่นแหละ
จึงไม่สามารถบรรลุธรรมได้เร็ว ยากที่จะบรรลุ น้อยคนมาก อาจารย์คือ ตกลงก็ องค์ธรรมของอันสุดท้ายคือมรรคสัจนี่นะองค์ธรรมเขาคือ ตั้งเป็นโลกียะ การเจริญ ดูคล้ายๆว่า ไอ้มรรคสัจเนี่ย มันเป็นมรรคที่เรา ทั้งผลด้วยทั้งตัวที่เราเข้าไปปฏิบัติด้วยนะมันยังไงครับ คือมันเป็นผลดูแล้วก็เป็นผลนี่เป็นเพราะมันมรรคอ่ะ
คือเขาเรียกว่ามรรคสัจได้โยม คือมรรคเนี่ยนะหมายถึงว่ามันมีทั้งโลกียมรรคและโลกุตตรมรรค โลกียมรรคเนี่ยนะเป็นการอบรม เป็นการอบรมแต่โลกียมรรคอ่ะเราต้องรู้ว่าตัวแท้ๆจริงๆของเขาอ่ะเขายังเป็นทุกขสัจอยู่ สัมมาสังกัปปะสัมมาทิฏฐิศีลวิรติสามเนี่ยนะสัมมาวายามะสติสมาธิเนี่ย องค์ธรรมคือวิริยะเจตสิกในมหากุศลในรูปาวจรอรูปาวจรพวกเนี้ย เราอบรมขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เป็นการสะสม องค์ของมรรคเนี่ยสะสมไว้สะสมไว้สะสมไว้ จนกระทั่งอินทรีย์บารมีของเราบริบูรณ์เนี่ย ไอ้8องค์เนี่ยมาประชุมกัน ก็กลายเป็นโลกุตตรมรรค เพราะฉะนั้นตอนที่เจริญโลกียมรรคเนี่ย เจริญคนละขณะ และก็อารมณ์ต่างๆกัน วิรติสามเกิดพร้อมกันไม่ได้ เป็นโลกียะเกิดพร้อมกันไม่ได้นะ
ใช่ใช่
อารมณ์ก็คนละอย่างกัน สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะก็มีอารมณ์คนละอย่างคนละอย่างกันนะ สัมมาทิฏฐิก็อะไรพิจารณาทุกข์บ้างพิจารณาสมุทัยบ้างพิจารณาโดยรูปบ้างนามบ้างสัมมาสังกัปปะก็เป็นอภิยาปาทาสังกัปปะ อวิหิงสาสังกัปปะเนคขมะสังกัปปะบ้าง คนละขณะคนละอย่างคนละอารมณ์กันนะ แต่เวลาที่อินทรีย์บารมีพร้อมแล้วเนี่ยอารมณ์เดียวขณะเดียวหมดเลย มีนิพพานเป็นอารมณ์ แล้วก็เกิดขณะเดียว
แล้วในขั้นโลกีนี้ไม่มีทางรวมแน่ห้าพูดถึงห้าก็ไม่ได้รวมใช่ไหมครับ
ห้าเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นการสงเคราะห์
มันอาจจะเป็นสี่ อย่างน้อยก็
สี่คือถ้าก็ได้เหมือนกันก็คือศีลไม่มีปัญญาก็ยังเป็นองค์มรรคด้วย เป็นองค์มรรคแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าจะเป็นองค์มรรคที่จะเกื้อกูลกับการบรรลุธรรมก็ต้องมีปัญญาด้วยแล้วมีห้าเนี่ย
คือว่าองค์ธรรมจริงๆของมรรคสัจนี่นะ องค์ธรรมจริงคือ มรรคจิตถูกไหมครับ
องค์ธรรมก็78ดวง องค์ของมรรคมีองค์8มรรคสัจนะ มรรคสัจเนี่ยองค์ธรรมเขาคือเจตสิก8ดวง
เอาเลยนะไม่ใช่เรา
มรรคจิต
ไม่ได้รวมมรรคจิตนะ
ไม่รวม มรรคจิตผลจิตนี่เป็นสัจจวิมุตติ
โอ้ใช่ใช่ใช่
พ้นจากอริยสัจไง
อ่าฮะ
มรรคจิตตุบาท 29ยกเว้น8ดวงผลจิตตุบาท37
อืม ตกลงคือว่าเข้าใจ
เป็นสัจจวิมุตติพ้นจากอริยสัจ4
โอ้ตรงนี้ลืมไปแล้วเนี่ย ตัวเจตสิกเราเป็นตัวมัน
ใช่เจตสิก8 ดวง
เป็นองค์ธรรมเป็นองค์ธรรม